มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ พัฒนาการศึกษาไทย เพื่อปวงชนและแผ่นดินเกิด โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
วันนี้นะคะได้เข้ารับการอบรมหลักสูตร Flip Classroom ค่ะ เรามีอาชีพการสอนใช่ไหมจะสอนแบบเดิมๆ แต่เมื่อได้เข้าการอบรมในหลักสูตรนี้แล้วก็คิดว่าจะนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดกับเด็กของเรา เด็กของเรานั้นก็จะเกิดความคิดริเริ่ม แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน ระหว่างนักเรียนเพื่อนด้วยกันนะคะ
ต้องกราบขอบพระคุณมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์เป็นอย่างสูง ที่ให้คุณครูได้มีโอกาสมาพัฒนาความรู้ และสิ่งที่ได้ในความรู้ไปในครั้งนี้ ก็จะไปนำไปต่อยอดเพื่อพัฒนาเด็กในชาติต่อไปครับ
จากความสำเร็จของการจัดโครงการ ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ครู อาจารย์ ในการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาต่อประเทศชาติ และตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ พัฒนาการศึกษาไทย เพื่อปวงชนและแผ่นดินเกิด